อ้าวไอ้เหี้ย
โอ้โหลุง
โทษที
โอ้โห
เกือบไปครับเกือบไปครับ
จกนี้จกเฟลนะจกเฟลนะ
ขอเงินคืนได้ไหมเนี่ย
อ้าวก็น้องหนูก็ไปเต้นอยู่ตรงนั้นนั่นไงคะ
เออเต้นอยู่นั่นแหละใส่ตูดอย่าเลยดูดิดิ้ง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 อ่ะเป็นเลื้อย
เขาไม่พูดเลยอ่ะพี่แม็ก
น้องไม่ส่งเสียงเลยอ่ะโอ้ตายแล้ว
เขินค่ะเขิน
เขินค่ะ
น้องหนูเขินนะเออ
แจ็คไปไหนวะ ไอ้สาวๆขึ้นรถมาดิไอ้แจ็คอยู่ไหน
อยู่ที่ตีลิงครับ
มีคนในนี้ได้ยังอ่ะมีคนติดต่อมายัง
ไม่มีเลยครับ
เราโดนเราโดนซื้อตัวไปแล้วคนนี้คนนี้ไปไม่ได้
เดี๋ยวมึงต้องช่วยกูไอ้นี่ด้วยเดี๋ยวจะไป test Civic
ขายของเหรอคะ
ใช่ ไอ้เหี้ยชน อ้าวไอ้เหี้ย
โอ้โหลุง
โทษที
โอ้โห
เกือบไปครับเกือบไปครับ
จกนี้จกเฟลนะจกเฟลนะ
จกเฟลดิจกช่วยจกให้เฟลค่ะ
ลุงลุงลองรถแรงอ่ะลุง
เออ
ไอ้เฟล
กูกำลังสร้างฮาเลมเห็นปะ
เราเราไม่ฮาเลมฮาเลมของลุงเหรอ
เออฮาเลมกูเอง
แล้วผมจะรอด
หลวดไม้หลวดมาวิ่ง
ไปยังไงอ่ะ
ไอ้หลวดมาวิ่งเหี้ยอะไรขึ้นรถไอ้สัส
ไม่ค่ะไอ้สองคนนั้นนะคะต้องวิ่งถูกแล้วค่ะ
ไหนอะ
ไม่ไล่โอ้โห
ไม่ไล่ลงไปจกไม้ใหม่ ลุงทอมบอกยังเลยยังไม่ได้คุยเลยฮะแต่คุยทีเดียวใจเย็นใจเย็นค่อย
ๆมันคูดาวนานนะ ไอ้
เสียดายจัง
ใจเย็นนะคะคุณตำรวจใจเย็นนะคะ
ลุงลุงพวกสาว
ใจเย็นนะคะ
ฮาเลมกูเองทำไมอ่ะ
เดี๋ยวอย่าลุงฮาลืมตัว
อยากโดนตำรวจหนุ่ม
เชิญค่ะ ไม่เจอเจอเฉยด้วย
สาวๆไปเอากล่องซ่อมมาสิจ๊ะไปเอากล่องซ่อมมา
กล่องซ่อมค่ะคุณตำรวจกล่องซ่อมค่ะ
สองทีเมื่อกี้สองทีสองกล่องนะคะ
เดี๋ยวกูต่อยสองทีสองกล่อง
อ๋ออ๋ออ๋อ
โอ้โหต่อยผู้หญิง
มามามาใกล้รถมาใกล้รถ
มันเกินไปเปล่า
เลขอะไรเลขอะไร
เอาค่ะ
สองสี่ศูนย์ค่ะใช่ลาวาค่ะลานะค่ะ
เออ
ลาเออดีแล้วลาซะ
แปดเลสก็
อ้าวเชี่ยมันไม่ช่วย
โอ้แม่งชนอีกแล้ว
ครับ
อย่าลืมรัดเข็มขัดด้วยนะคะ
ค่ะที่จะวางตัวอยู่ที่ต่ำ
เที่ยคันนี้แม่งขับมันว่ะดิฟมันจัด
โอ้ยอย่างเหี้ยเลย
เฮ้ยเหี้ย
หัวนี่มันแม่นจริงค่ะ
หน้าขวาแตก
เฮ้ยถอยไปดิเฮ้ย
กระถอยเดี๋ยวลุง
เราไหวจริงๆเราไหว
เราไหวถ้าเราเข้าบ้านไอสัตว์
แต่เราจะไม่เข้าใช่ไหมคะ
เพื่อนแตกสองล้อครับผู้ต้องหาสี่คนหลังขวาแตกแล้วครับเหลือหน้าซ้ายล้อเดียว
เขาคุยกับใครคะหน้า
ตีหนึ่งไม่ถึงวันรุ่มนะฮะบอกไว้ก่อน
โอ้โหดูดิเขารอเลย
ชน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 
ชนชนชน
สามล้อนะลุง
เอาลงลงไม่ได้เอา
โอ้โห
สามล้อนะครับ
ส่งต่อไปกูเลย
ไม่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 
เลขเก้าห้า
อะไรคะเต็มถัง
โอ้โจน
ไม่โดนโดนเหรอโดนคน
โดนไม่ไม่มีไม่ให้สามล้อครับ
ขึ้นรถก่อน
เอาใหม่ค่ะ
ขึ้นรถก่อนเดี๋ยวค่อยยิงดิเฮ้ย
ยิงแล้วนะลุงเหลี่ยมเหลี่ยมเหลี่ยมด้วย
มันยิงแม่นด้วย
นี่ไงไปแล้ว
หน้าซ้ายหน้าซ้ายหน้าซ้ายเอาดิสวยออเจ็ดเลยครับ
พวกมึงมีมีดอยู่ใช่ไหมเนี่ยในตัว
ผมไม่มีนะครับผมมี
รอเอาวันรอเอาวันรอเอาวัน
อุ้ย
เดี๋ยวคุณลุงหนีไปครับ
เออกบ
เดี๋ยวพวกหนูเซิร์งเอง
เหรียญก่อน
อะไรเหรียญ
มาหน่อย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 
คุณลุงหนีไปครับ
เฮ้ยมันยิงกูไอ้เหี้ยมันยิงกูไอ้ขับได้โยคุมได้โย
โดนยิงลุงโดน taser เมื่อกี้ จะเข้าบ้านจะเข้าบ้านแล้วครับครับหมุนหนึ่งทีเดชโชโก้
เฮ้ยรอแทงรอแทงรอแทงรอลงมาลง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 มาดิสัตว์มาดิ
แทงตำรวจ
มาดิเหี้ยมาดิมาดิมาดิเออมึงเอามึงรอเลยมึงรอเลยมึงรอเลยเหี้ยอาวุธไม่กูกลัวหรอกไอ้สัตว์
รูปไว้ควักอาวุธแล้วถ่ายรูปไว้อันนี้ถ่ายรูปไว้ใช่ใช่หน้าบ้านครับหน้าบ้านตัวนี้คนขับเขา
ไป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 
มาหน่อย
ไอ้กูไว้กูไว้ก่อนกูไว้ก่อนกูไว้
ไว้กูไว้กูไว้เดี๋ยวกูปืนยิงเดี๋ยวกูปืนยิงกูมีปืน
กูไว้ก่อน
มาเร็ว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 เดี๋ยวกูปืนยิงไปเอง
แปลกเกิน
เหมือนไม่ได้
เอาเอาเอาลงมาจับลงมาจับลงมาจับเฮ้ยเฮ้ยลงไอ้พี่จับเลยพี่จับเลย
เฮ้ยเฮ้ยนอนอยู่จับได้ไงอ่ะ
ไอ้พี่ต้องปล่อย
เฮ้ยเฮ้ยจับไม่ได้เฮ้ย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 
ปล่อยไป
ขึ้นรถขึ้นรถเร็ววิ่งขึ้นรถขึ้นรถ ไม่เป็นไรเขายิงไม่โดนเขาไม่แม่น
โอ้โห โอ้โหหมิ่นนะที
แล้วเขาเอาฮอมาทำไมคะเนี่ย
เอาไหวบอเจ็ดไหมลุง
เข้าบ้านสิคะ
ล็อกด้วยสัตว์ล็อกดิโง่
ล็อกประตูด้วย
เขาวางระเบิดแล้วค่ะ
โอ้โหแตกเหมือนลูกโป่ง แม่งยางแม่งยิงเป็นลูกโป่งเลย
ธรรมดา
เดี๋ยวนะอีกคนนึงใครอ่ะ
เราไหว
ไอ้ก๊อตเข้ามาในโรงรถ
เปิดลูกที่สอง
มึงเข้ามาในโรงรถไอ้ก๊อต โอ้ยตายแล้ว
เปลี่ยนรถก่อนพวกมึงต้องหารถไปแล้วล่ะถอยดิหารถพวกมึงมาดิกูจะเปลี่ยนรถแล้วลง เอาไอ้เหี้ย กูจะเปลี่ยนรถแป๊บนึงกูขอเบิกก่อน ไม่อยากโดนจับไอ้สัตว์ ใครมากูได้คนหนึ่งนะ
เต็มบ้านเลยลุง
มากูคนหนึ่งมากูคนหนึ่งมาไอ้สัตว์มาไอ้เหี้ย อะไรวะมา
เดี๋ยวหนูไปเองเดี๋ยวหนูไปเอง เออหนูชอบความตื่นเต้น
มันระเบิดยังเฮ้ยเปิดประตูหน้าหน่อย เปิดประตูหน้าหน่อย
ไปค่ะลุงไปค่ะ
โอ้สามสี่ในรอบนี้
โอ้โห
เราขวาแตกมัน
วิ่งยิงเป็นลูกโป่ง เราไหวลุงเราไหว แตกไปหนึ่ง โอ้โหเราไปฆ่าใครหรือเปล่าเนี่ยมันตามจับเหมือนเราไปฆ่าใครเลยอ่ะ ปูนก็ไม่มีโอ้โหตามปะ อันนี้แค่จบปูนนะเนี่ยโอ้โหตามโอ้ตามต่อนอดูทรงแล้ว
รถกูเลี้ยวไม่ได้เลยไอ้เหี้ยโดนยิงล้อหนึ่งอ่ะ
โหหลุดลุงโอ้ยยังไม่หลุด
แต่ทางตรงเอาทางตรงรถกูแรงกว่า
เราไหวเราไหวลุง จบปูนมาทางสอนอ หาอยู่ลุง
ขับรถดิ จิบจิบไอสัตว์ กันกันน่ะ
อืมเนี่ย
ไปเร็ว
Let's go
ผมจะโดนลงโทษ
โอ้โห
โอ้โห วัยรุ่นแถวไหนครับคุณตำรวจ
ตีอยู่หน้าสอนอ
ไปไหมครับสุดหล่อ สุดหล่อไปไหม ร่วงเป็นผัก ใครตายนะ
ติดคุกเลย
ใครตาย ร้องเหมือนคนตายเลย เดี๋ยวทรงวอเจ็ดมาแน่ สองโค้งหาย
แม็กจูเนอร์นะไอสัตว์ไม่ธรรมดาอยู่แล้ว
ของจริงสองโค้งหายอ่ะยางหายอ่ะ จกปูนหรืออุ้มคนเนี่ย โอ้รถหรือแมงมุม หายเข้ากีบเมฆ โอ้โห
อาเจโกะเราไปนอนเนี่ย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 
ต้องต้องหาคนแทงตัวตายตัวแทนค่ะพี่ใบเตยขา
สวัสดีค่ะสาว
ให้นางสวัสดีค่ะลาวาลี
ๆแม่
ไอ้เหี้ยนี่ใครวะ
ไปสี่กับสองงงเหมือนกัน
ใบเตยเองค่ะ
เดี๋ยวนี้พี่แม็กเปิดฮาเลมเหรอคะ
หืมไม่รู้ไอ้พวกนี้มันเป็นอะไรไม่รู้ไอ้พวกนี้มันเป็นโดนหยิกกันไม่รู้เนี่ย พวกมึงทำเหี้ยอะไรโดนหยิกกันอะ
นั่นน่ะสิเดินอยู่ดีๆก็
หนูหนูเดินอยู่ดีๆค่ะลุงแล้วหนูก็กลายเป็นอย่างนี้เลยค่ะ
ใช่เหรอ
แล้วหนูก็ไปคุยกับพวกเขาแล้วหนูก็ได้เป็นเลยค่ะ
พี่แม็กเบอร์เกอร์ได้ยินมาว่าคนนี้เขาได้ยินเสียงผู้หญิงไม่ได้หรอ หรือคน อ้าวเรียบร้อยขี้แตก ล่าสุดแขกตี้แบบไม่บอกด้วยนะเรื่องของเรื่องอะ คือกูคุยคนเดียวดี
เจโก
ขา
กูไปนอนเดี๋ยวนี้
เฮ้ยพี่ผู้ใจรุนแรงกับหนูอย่างนี้นะคะพี่ขา
การสุดหล่อ
เจโก
อีวามึง
ว่ายคะสุดหล่อมีอะไรหรือเปล่าคะ
พี่รู้จักตัวตายตัวแทนไหมคะ อีวามาอยู่บนไหล่
This is cool กูให้มึงเช็คดู When I come through J to the K มึงโดนกู slay within one เชื่อว่ามึง sorry I can't do และมึงไม่ใช่เพื่อนตอนนี้กูแม่ง get the champ โทษทีไอ้น้องบอกแค่มองดู be me get out มาเล่นที่กว่าที่กูจะ